5ประมาณนี้นะฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยแล้วก็ใคร
ครับ
แล้วผลมาก็คือ86ตัวนี้นะฮะ86ตัวนี้57ถ้าใครไม่ชอบก็ เทียนให้รูด4ด้วย
ครับ
ที่อาจารย์เทียนได้พูดนะเมื่อวานมาตัวนี้นะฮะ 86เป็นตัวนี้นะฮะ86เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวผมถือไป
ครับ ครับ
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปที่ ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ไปดูเรื่องราว ที่ช่อง เสถียรทีวีได้ไปทำแล้วก็มีการไลฟ์สดนะครับต้องขออนุญาต
อยู่บริเวณนี้นะครับเป็น
ช่อง YouTube นะครับเสถียรทีวี
ที่ไหเก่าโบราณบ้าน
เรื่องราวเนี่ยเป็นตัวเลขนะฮะเรื่องราวเป็นของตัวเลขที่ไปขอ
ผมจะพาท่านผู้ชมไปนะครับ
ที่จอมปลวก มีตัวเลขอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่า ได้ตัวเลขอะไร เป็นเลขมงคลที่
แล้วผลมาก็คือ 86ตัวนี้นะฮะ
ช่อง YouTube ของ
ตัวนี้
เสถียรทีวี
แล้วอาจารย์เทียนให้รูด 4ด้วย
ได้เป็นไลฟ์สด ผมก็ดู
ที่อาจารย์เทียนได้พูดนะ
เอ๊ะมันน่าสนใจอยู่
ตัวนี้นะฮะ เป็นตัวนี้นะฮะแต่
น่าสนใจเพราะมีหลักสองเยอะแต่ว่าจะมาตัวไหนยังไงเนี่ยไม่รู้ ว่าจะออกหรือเปล่า นะมีตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันฮะเลขของคนใหญ่มีตัวเลข575แล้วก็มี676อันนี้ นะมีติด5เหมือนกับผมวิเคราะห์เหมือนว่าเลขที่มีหลัก7และหลัก5น่าลงทุนไหมผมได้ไลฟ์สดไป เมื่อช่วง ตอนเย็นนะ ได้ไลฟ์สดนะเมื่อช่วงตอนเย็น มี7ที่เป็นมี7แล้วก็มี5 5จะอยู่ล่าง7จะอยู่บน เป็นตัวเลขเป็นสถิติที่ผมวิเคราะห์ให้เมื่อช่วงเย็น เป็นเลขของ สถิติ ที่ออกบ่อยที่สุดในเฉพาะวันที่17มกราคม นะเอาเฉพาะวันที่17มกราคม นะครับได้มาพูดคุยกันทีนี้ไปดูต่อครับ
ฟังครับ
นี่จอมปลวกนี่อยู่ที่บ้านยางนะครับตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิใกล้ๆกับ
เดินขนาดนี้ก็เหนื่อยแล้ว
บริเวณตรงไหโบราณนะที่ตำบลยางที่เคยเป็นข่าวคราวที่ผมเคยไปทำอยู่นะแล้วก็มีจอมปลวกอยู่ ชาวบ้านก็ไปขอนะชาวบ้านก็ไปขอคุณเสถียรก็ตามไปถ่ายเก็บบรรยากาศก็
ลงแรง
เดี๋ยวต้องดูว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านี่ฮะ ทีนี้ก็คือ ธูปเสี่ยงทาย ธูปเสี่ยงทายมีตัวอะไรบ้างธูปเสี่ยงทายเนี่ยจะมีตัว อะไรบ้างมีเลขนะ ธูปเสี่ยงทายมีตัวเลขด้วย มี557นะ557มีตัวอะไรบ้างนะเขาบอกว่าเป็น มีตัวอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าเป็นเลขมงคลวันนี้ก็คือวันที่11ที่ผม ถ่ายคลิปนี้นะวันที่11มกราคมนะครับ วันที่11ย้ำนะวันที่11ทีนี้อาจารย์ไก่แจ้พารวยนะครับมีเลขตัวเลขอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูฮะเขาบอกว่าวิ่งลูด2 3 ฟัน2มี5 2 3 2 1 2 2 4 2 5 2 6แล้วก็3 2 3 4 3 5 3 6ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีเลขของอาจารย์ไก่เนี่ย อาการใจแก้นะ อาจารย์ไก่แจ้ อาจารย์ไก่แจ้พารวยว่างั้นนะจะมี2และ3จะเห็นว่าเวลาให้มา2ตัวก็มี2 1 2 4แล้วก็2 5 2 6นะครับส่วน3ก็จะเป็น3 2 3 4 3 5 3 6ประมาณนี้นะครับเลข3ตัวก็จะเป็น5 2 3นี่ฮะ ของอาจารย์ไก่แจ้พารวยนะครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ
ที่ยายเดินเข้ามาครั้งแรกเห็น
อาจารย์เทนนะ
5 ปาด
นี่ฮะอาจารย์เทนนะครับอาจารย์เทนไม่รู้ว่าใครยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์เทนเขาบอกเลขมงคลนะครับวันที่11มกราคมนะครับ64นะรูปสั้นทูบสั้นเขาบอกทูบสั้น557นะครับแล้วก็คุณยายนี่เดินเข้ามาก็เห็น675ก็ไปตรงกันเดี๋ยว ดูว่า จะมีเลขมงคลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะถ้า57หรือ75นี่โอ้โห เลขสวยนะแต่เป็นเลขที่จะออกยากนิดนึงนะครับ575โอเคสวยไหมถ้าใครสวยถ้าใครว่า สวยชอบก็ สามารถที่จะจัด น่าลงทุนอยู่นะครับส่วน675เดี๋ยวไปดูว่า มีหลัก7มีหลัก5ก็สวยนะครับชอบชื่นชอบตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นเรื่องราวของคุณเสถียรที่ ไปขอโชคขอลาภที่ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นพื้นที่ใกล้ๆเองผมต้องขออนุญาตคลิปเขาด้วยนะฮะคลิป เป็นช่องทีมงานเนี่ยนะครับสุดท้ายเลขทั้งหมดทั้งมวลเป็นแค่แนวทางนะฮะเป็นแค่แนวทางเพื่อ นำไปเสี่ยงโชคในวันที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าตอนหน้าเรื่องราวอะไรยังไงนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งแจ้งเตือนทุกคลิปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลเลขเด็ดของสนมนิววาไรตี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะฮะเลขนะฮะได้ทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาแล้วนะฮะเอาไปตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะธูปสั้นนะฮะได้557นะฮะเป็นธูปสั้นธูปเสียงทายซึ่งตรงกับเลขยายเอี่ยนที่เดินเข้ามาครั้งแรกที่เห็นอยู่จอมปลวกตรงนี้นะฮะเห็น575ส่วน675นี้นะฮะ ไม่มั่นใจเพราะว่าเห็น6มันทับกันลักษณะเป็นลางๆแต่ว่าเป็นคลับคล้ายคลับคาก็เลยใจก็บอกว่าเป็น675หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเห็นชัดเจนคือยายเห็นอยู่ที่จอมปลวก เห็น575ตั้งแต่ตอนแรกที่เดินเข้ามาก่อนที่จะจุดธูป ขอ อยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากที่อาจารย์เทนะฮะได้จุดธูปสั้นธูปเสียงทายแล้วผลออกมาก็คือ557ซึ่งตรงกันกับของยายเอี่ยนคนที่มีเซนส์นะไปต่อกันเลยส่วนธูปกำยานก็คือธูปยาวนะฮะที่จุดได้ทั้งหมดทั้งมวลนับได้244นะฮะ244ก้านธูป ก็มีขึ้นมีลงก็คือในลักษณะ43 44 45ประมาณนี้นะฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยแล้วก็ขยายดูนะฮะถ้าหากว่า